ซาเซานี่บ่เห็นรถภัยส่วนมาขี่มาวุ่นวายเลยครับอันนี้มาสบายๆมาแล้วแจ๊คีเฮายังบ่จอดนี่มาแล้วมาเจอจะนีโอ้ป๊าเอ้ยานน่ะอัวกับดอกเจอเนาะซื่อ ตามไปเื่องแนน้ำานตาใงเรื่องน้ำเงิน,นนะสเดอเื่องกัวทองแดงลุงเที่ยงเื่องน้ำกกระลกัวน้ำเงินสามเดอรขาดะเดอร์ัวขาดน้ำเงินสาม ตามไปเบื้องเกนน้ำผาไงเบื้องน้ำมนสามเดือนี้นะไปเบื้องกอทองแดงลงเชี้ยงเวน้ำพะกันลายหัวน้ำมนสามเด้อนีเนะ วก็ยี่หัแแกแล้วแตกเกือบแล้วเด้อทางลงบนกล้องขวก็ขาดหมดแล้วเด็ชจ,จะหน่อแท้ายาเจ้าเนาี่ยยากูเชสต์ไปแล้วกูเชสต์ปิดปล้อเออเดี๋ยวเจ้าโอ้โฉจาเร็วเดชจ,จะโจนอสเซอน,าน,น้าองมาตู้เนี่ยใช่

ไอ้เจูเื่อนี่เขาบ่อนี่ยิเชไปที่มาก็ยิ่งคปูได้ก่อนนเกาะีาต้องดน่เออรูดเชคเฉินตาน้องเซอร์เออเอาเชอะไรขให้าขัโอเลยเนาะด้วยเดี๋ยวอดูเจนคนของ่าน ก็ัซาได้เลียอนเลยเคร่องประทาเงืนซีเอ๊ขอวยสาปัตตูแหงเแหงว่าเลอผลึกขันหลังไ้ระวังเลยเไฟ้าเงโตโตก็เีเคร่ัาถึงนี่มันุมปุยู้อาบกตายอู้ รวมเนี่ยรวมมดเป็นเครื่องเป็นคลองรวมมัดรวมในเฮือนในเฮือนเนี่ยเหนเลยเต็มเลยนะเครื่องนี่เต็มมาได้ใส่บุกเลยทางเฮือนรวมัดรวมคนบุษราโอ้ันบุษราตายห่างมาแล้วอืมมันรอดไปแล้ว

ฮัมมูดเต็มเลยสถานการณ์นำหงกำลัง,ลงไล่เข้าสู่งานประสุนเฮลสุนคว้ว,อว,วโอ้หนักหน้าเดี๋ยวเกแจยมหับมือพี่น้องเลยบนน้ำกำลังมาบนน้ำกำลังมา เกี่ยมหับมือหูในมีเครื่องมีข้องอยู่รุมเอาขึ้นเครื่องเด้อ เขาคิดไวแล้วนะเขามาแต่เศร้าๆเนี่ยกูเห็นรถไผ่สวนมาขี่มาวเลยเขาคันมาสบายๆมาแล้วเจคกขี่เขายังบุจอดเนี่ยมาแล้วมาเจอจะนิโอ้ เปิดคอร์ลุยเลยรคุรยับยืดยืด มาติ๊กแทเที่ยวอีกป่นี่เอาอันตลายอันตลายกับร่างขึ้นน้ำนะขึ้นติ๊ก

เตห์คันปันนำอก็ปีนี้นักมวงไา้ปีนี้นำลึกเลยน้ำเยอดโอ้ลึก ไมาแล้วมาแล้วคนนี้นะเนี่ยกุี่ยตานะมดปลูเดียวมรุมรเชจะตัอเสียงวกับกุญแจดอกเจอนอเอยี่เกียหัวรูมันอ่จะฟอนเนี่ยจะตัวเหลือจะหนอเอ Bên gõ nó ta thì cũng nhiệt lưỡi Cũng nhiệt ta Nếu lên lộn thông thì để sẽ bắt nó vô lực thân đồ chắc จะกุญแต่างเวนซูซวงกุญแยตางฮะยังม่บึงนอบึงนื้อนี่นักูนะนูเฮ็ดนะนักูเฮ็ดบูแมนธรรมดาเลย เบึ่งเหรอที่ผานบอ้วยกืนนี้ไปนะไปนะเออเออถอยอีกถอยอีกอยู่แล้ววันนี้ 呵呵呵呵。 ไล่าที่น้องเอาตอกข้าวบ่ได้น้ำานมาหน่อยก็เพื่อยกพื่อยกนงนป่าจัานะถุงกรบอกอยู่ เอาไปกไไองป่าเลยป่าออกน้อง <c oughs> <c oughs> ป่าออกน้อง